มือใหม่ลองใช้วิธีนี้เทรดทำกำไรบวก 13,000 บาท ด้วยเทคนิค Bollinger Band เส้นเดียว
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆมาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลยมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับและใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีมีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมสามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยและในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
สำหรับวิธีการเพิ่ม indicator ของตัว Bollinger Band นะครับ เส้นสีขาวตรงนี้ โอเคนะครับ ก็เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ 8xTrade เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเจอคำว่าตรงนี้นะครับ เราเลือกประเภทกราฟก่อนนะ เป็นกราฟแท่งเทียน และเราก็เลือกเวลานะครับ เป็น 1 นาทีนะ 1M คือ 1 นาที ต่อมามาที่ตัวชี้วัดตรงนี้นะครับ มาเลือกที่ตัว Popular นะครับ หรือยอดนิยมนั่นเอง และเราก็จะมาเจอคำว่า Bollinger Band นะครับ หรือเราเรียกว่าย่อๆว่า BB นะครับ ก็กดขึ้นมาได้เลย สำหรับค่าที่ใช้นะครับ จะเป็น 14 กับ 2 นะครับ ก็เบสิกเลยนะครับ ส่วนวิธีการให้เห็นว่ามีแค่เส้นเดียวนะครับ ปกติ Bollinger Band เนี่ยมันจะมี 3 เส้น บนกลางล่าง ในกรณีนี้นะครับ เราจะเอาเส้นข้างบนออกไปนะครับ ก็คลิกที่สีแล้วก็เลื่อนไปขวาสุดเลยนะครับ ส่วนโลข้างล่างนะครับ ก็เหมือนกันนะ คลิกที่สีนะครับ แล้วก็เลื่อนไปขวาสุดเลยและเราก็เลือกสีขาวนะครับ แล้วก็เลือกความหนาขึ้นมาหน่อยนะครับ ระดับกลาง เสร็จแล้วก็กดใช้งาน โอเคครับ แค่นี้เลยนะครับสำหรับวิธีการเพิ่ม indicator ตัว BB นะครับ หรือ Bollinger Band นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ 1 เส้นนะครับที่เราจะเอามาใช้ในการเทรดทำกำไร โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการเข้าเทรดกันสำหรับเงื่อนไขในการ buy นะครับ ตัวแท่งเทียนนะครับ ต้องอยู่บนเส้นสีขาวของตัว Bollinger Band ของเราแบบนี้นะครับ สีเขียวนะครับ ตรงนี้เห็นไหมจะมีแท่งสีเขียว 2 อันนะครับ เกิดติดกันตรงนี้นะครับ คือมันเป็นราคาปิดนะครับที่ยืนเหนือของตัว Bollinger Band นะครับ พอมันได้แบบนี้นะครับ แท่งถัดไปเนี่ยนะครับ เราก็เปิดออเดอร์ซื้อขึ้นนะครับ อันนี้คือแบบแท่งเทียนแบบเต็มอิ่มมากเลยนะครับ ให้มันเกิด 2 แท่งเขียวแล้วเราก็ follow buy นะครับ ตรงนี้นะครับมีสีแดงเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มี 2 แท่งเขียวติดกันนะครับ เราก็ follow buy ซื้อขึ้นในแท่งนี้นะครับ ปรากฏว่าแท่งนี้ไม่ยอมขึ้นนะครับ เราก็เปิดไม้ทบนะครับ ไม้ที่ 2 ที่ออเดอร์ตรงนี้ต่อนะครับ ออเดอร์ตรงนี้ปิดเป็นสีเขียวก็ชนะไปนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับเกิดนะครับเป็นสีแดงอีกครั้งนะครับ แล้วเราจะรอสีเขียว confirm 2แท่ง ตรงนี้ไม่มีเขียว confirm นะครับ จะมีเขียว confirm นะครับ ตรงนี้นะ อันนี้เกิดแดงก่อนแล้วก็เขียว confirm นะครับ ออเดอร์แรกเข้าไปนะครับ ปิดแพ้นะครับ เราเปิดไม้ทบไม้ที่ 2 ขึ้นมาต่อนะครับ ก็ปิดเป็นชนะไป อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขในการเข้าเทรดเทคนิคนี้นะครับ จะเป็น BB follow 10 นั่นเองสำหรับเงื่อนไขในการเข้า sell นะครับ ตัวแท่งเทียนนะครับต้องอยู่ปิดใต้เส้นสีขาวเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้มีแท่งเขียวนะครับแล้วก็เกิดแท่งแดง 2 แท่งติดกันนะครับ และเราก็ follow ซื้อลงในแท่งถัดไป เห็นไหมครับว่ากราฟก็ปิดเป็นสีแดงก็ชนะไปนะครับ ตรงนี้นะครับมีสีเขียวเกิดขึ้นนะครับ เกิดแดง 2 แท่งติดกันนะครับ เราก็ follow ซื้อลงในแท่งถัดไป เห็นไหมครับ ก็ปิดเป็นสีแดงชนะอีกแล้วนะครับ ตรงนี้มีเขียวคั่นกลาง มีแดง 2 อันนะครับ เข้าซื้อลงในไม้ถัดไปปิดเป็นเขียวแพ้ 1 ไม้นะครับ เปิดไม้ทบลงมานะครับ ตรงนี้ปิดเป็นสีแดงก็ชนะไปนะครับ ตรงนี้อีกนะครับ เข้าเงื่อนไขเกิด 2 แดงนะครับ เข้าซื้อลงเห็นไหมครับ ก็ปิดชนะเป็นสีแดง แค่นี้เลยนะครับ หลักการง่ายๆเนี่ยก็คือรอให้ตัวแท่งเทียนสีแดงนะครับ ก็จะเป็นแบบแนว follow 10 follow 10 ไหลลงนะครับ เกิดแท่งแดงติดกันนะครับ 2 แท่ง อันนี้เข้าไปนะครับ แพ้นะครับ เปิดไม้ 2 ชนะนะ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการเดินเงินก็เทรดเหมือนซิกซี่เลยนะครับ ก็เทรด3ไม้นะครับ เดินเงินแบบ 3 ไม้การบริหารพอร์ตแบบนี้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงการเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับ โอเค ตรงนี้นะครับ สังเกตแท่งเทียนนะครับ ยืนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ยืนอยู่บนเส้นสีขาว ตรงนี้นะครับ มีแดงคั่นกลาง 1 แท่งนะครับ แล้วก็มีเขียว 2 เขียว พอเขียวแท่งเนี้ยนะครับ มันปิดเสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นกันนะครับ ก็กดปุ่ม buy โอเคนะครับ ก็มาลุยกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้หมดเวลาเปลี่ยนแท่งเทียนนะครับ เราก็จะทำการเปิด buy ซื้อขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอ้โห ได้ราคาดีซะด้วย ราคาข้างล่างเลยนะครับ ตอนนี้ก็มารอลุ้นกันนะครับ อีกประมาณ 50 กว่าวินาทีนี้ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ต้องเตรียมเปิดไม้ทบกันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าไม้แรกนะครับ ยังก้ำกึ่งอยู่นะ โอเค ไม้แรกนะครับ ก็ปิดแพ้นะครับ เราก็เปิดขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมว่าไม้แรกของเราเนี่ยมันลงมา เราคาดการณ์ว่ากราฟจะขึ้นนะครับ แต่ว่ากราฟเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นในแท่งนั้นเลยนะครับ เราก็เลยมาเปิดนะครับ ไม้ที่ 2 ขึ้นมาต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่2นะครับ ไม้ที่2เนี่ยผมจะทบเงินมาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ ไม้แรกผมใส่ไปอยู่ที่ 2,500 นะครับ โอเค ถ้าไม้นี้ผมชนะเนี่ยนะครับ ผมจะได้กำไรนะครับอยู่ที่ 4,460 นะ มันก็จะ cover นะครับกับที่ผมเสียไป 2,500 นะครับ แต่ถ้าผมแพ้ยังคงแพ้ไม้นี้อีกเนี่ย ผมจะใส่ไปอยู่ประมาณ 15,000 นะครับ ก็จะเป็นไม้ที่ 3 นะครับ ตอนนี้นะครับกราฟเนี่ยก็ ก้ำกึ่งนะครับ ยังไงนะครับ เสียวแอบเสียวอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมตัวเอาไว้ในไม้ 3 ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ เราต้องเตรียมการเนาะ เพราะว่ามันไวมากๆนะครับ เทรด1นาที ตอนนี้เหลือ 3 วินะครับ 2 1 โอเค รอดตัวไปนะครับ ก็ชนะในไม้ 1 เลยนะครับ อันนี้เน็ตช้าไปหน่อย เด้งค้างเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปออเดอร์ถัดไปกันต่อนะครับ โอเคครับสำหรับออเดอร์ที่2นะครับ ตรงนี้ก็เข้าเงื่อนไขในการซื้อลงนะครับ เพราะว่าแท่งเทียนอยู่ใต้เส้นสีขาวนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเกิดการตรงนี้นะครับ เกิดการ2แท่งแดงติดกันนะครับ2แท่งแดงติดกันแล้วเราก็จะ follow ซื้อลงในแท่งถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรารอมันหมดเวลานะครับ หมดเวลาแท่งเนี่ยดูยังไงนะครับ ก็คือสังเกตจากวินาทีนะครับถ้ามันเหลือประมาณสักวิ 59เนี่ยนะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะได้ราคาปิดของแท่งเก่าเลยนะครับหรือสังเกตเวลาที่ข้างบนตรงนี้นะครับ ถ้าวิที่ 31 นะครับ เราก็เปิดออเดอร์ซื้อลงกันนะครับอ่ะเรามาลุยกันเลยนะครับสำหรับออเดอร์การซื้อลงตรงนี้นะครับ34 33 32 31นะครับ ก็เปิดออเดอร์ซื้อลงมาแบบนี้นะครับ ก็จะได้ราคานะครับ เปิดของแท่งเทียนเลยนะครับ เราคาดการณ์ว่ากราฟจะวิ่งลงนะครับ กราฟก็เทลงมาสวยๆเลยนะครับ ไหลตามเทรนขาลงมาเลย ตอนนี้นะครับก็เหลือไม่ถึง 10 วิแล้วนะครับ ก็ราคาค่อนข้างปริ่มเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ้าวพุ่งขึ้นมานะครับ ยังไงยังไง อ้าวโอ้โห สุดท้าย <laughs> เมื่อกี้วิ่งวิ่งหยอกเรานะ เมื่อกี้เราเตรียมทบไม้ 2 ลงมาเลยครับ แต่ว่าอยู่ๆวิสุดท้ายนะครับ กราฟอยู่ก็กลับเทลงมาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็ win กันมา 2 ออเดอร์แล้วนะจ๊ะ มาออเดอร์ที่ 3 นะครับ follow ซื้อขึ้นนะครับ31นะครับ เปิดออเดอร์ซื้อขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้เห็นไหมครับว่าเกิด 2 แท่งเขียวนะครับ ติดกันแล้วนะครับ เราก็ follow buy ซื้อขึ้นกันแบบนี้นะครับ เพราะว่าเทรนของตัว EUR USD นะครับ ก็มองแนวโน้มเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เราก็ follow buy ซื้อขึ้นไป 10 วินาทีสุดท้ายนะครับ อันนี้ไม่ย่อเลยนะครับ ขึ้นสวยๆเลยนะครับ ก็เหลือ 5 นะครับ 4 3 2 1 เรียบร้อยนะครับ ก็ชนะกันไปทั้งหมด 3 ออเดอร์สวยๆเลยนะครับ กับเทคนิคเทรดตัว BB นะครับผมชนะกันมาสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราตั้งเป้าเทรดกัน 5 ออเดอร์เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปจัดกันอีก 2 ออเดอร์ครับ ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ 3-4 รอบต่อวันนะครับ และตัวผมเนี่ยก็มีไลฟ์พาเทรดด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์พฤหัสนะครับ เวลาบ่าย 3 และมีสอนเทคนิคลับพิเศษนะ จะเป็นในวันศุกร์ช่วงเวลา6โมงครึ่งนะครับ และในวันเสาร์นะครับผมก็มีไลฟ์พาเทรดเช่นกัน เจอผมได้ช่วงเวลาบ่าย2นะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน QR code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ช JTP ครับ คู่ EG ตรงนี้นะครับ โอเคระแถวราคาเปิดนะ โอเค ย่อลงไหมย่อลงไหมลูกย่อลงมาครับ เราเปิดซื้อขึ้นนะโอเค โอ้โห จังหวะกราฟย่อนี่กดไม่ทันนะ เมื่อกี้คลิกไปแล้วนะครับ อยู่ๆกราฟก็ดีดขึ้นมา เมื่อกี้ผมกะจะเอาประมาณราคาเปิดของตัวแท่งเทียนนะครับ มันย่อลงมา แต่ตอนนี้นะครับผมได้ราคาข้างบนนะครับ แล้วกราฟเนี่ยนะครับก็ลงมาเป็นแท่งสีแดงนะครับ อันนี้คือเข้าออเดอร์นะครับ หลังที่กราฟเนี่ยมันเปิดไปแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ย กะราคาเปิดนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับออเดอร์นี้นะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ถ้าออเดอร์นี้นะครับลงมาปิดเป็นสีแดงเนี่ยเราก็ต้องเปิดไม้ 2 อยู่ดีนะครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมไม้ 2 เอาไว้นะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ 6 วินะครับ ถ้า 6 วิเนี่ยออเดอร์ข้างบนเนี่ยเรายังสีแดงอยู่นะครับ เราก็เปิด buy ซื้อขึ้นมานะครับ เปิด buy ต่อได้เลยนะครับ เพราะว่า ตัวของ ออเดอร์แรกของเราเนี่ยมันปิดแพ้นะครับ ปิดแพ้ไปแสดงว่ามันขาดทุนเราก็ต้องแก้ไม้นะครับ แก้ไม้โดยการเปิดออเดอร์ที่ 2 ขึ้นมา เห็นไหมครับว่าแท่งแรกเนี่ยของเราเนี่ยปิดเป็นสีแดงเนาะ เราก็ต้องมารอลุ้นนะครับ ให้ออเดอร์นี้มันขึ้นไปเขียวยาวๆเลยนะครับ ไม่เอาเขียวเล็กๆนะ อันนี้ก็ราคาไม่ดีเหมือนกัน เดี๋ยวขอเขียวแบบยาวๆสูงๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่ 2 ของเรานะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 20 กว่าวินาที 5 วิสุดท้ายนะครับ โอ้โห ทรงดีนะครับ 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ออเดอร์ที่ 4 ของเราก็ปิด win กันสวยๆ อ่ะเหลือออเดอร์สุดท้ายแล้วนะ ไวๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปต่อออเดอร์สุดท้ายกัน โอเคครับ อันนี้ก็เป็นออเดอร์สุดท้ายนะครับ JPY นะครับ ก็เกิด 2 แท่งแดงติดกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอปิดแท่งเทียนเราก็จะ follow ซื้อลงกันนะครับ โอเค ปิดแท่งเรียบร้อยนะครับ ก็เปิด buy ซื้อลงมานะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นกราฟเทรนขาลงนะครับ ก็มองทิศทางที่กราฟเนี่ยจะวิ่งลงไปได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือ 10 วิสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราต้องเตรียมไม้ 2 กันไว้ด้วยเหมือนเดิมนะครับ เป็นไม้ทบนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 3 2 1 นะครับ เปิดไม้ 2 ทบลงมาทันทีเลยนะครับ เพราะว่าไม้แรกของเราเนี่ยนะครับ ปิดแพ้นะครับ เราคาดการณ์ว่ากราฟจะลงแต่กราฟเนี่ยขึ้นมาปิดเป็นแท่งสีเขียวนะครับ เราก็เลยต้องมาย้ำซื้อลงในไม้ที่2นะครับ เราก็จะมีการเทรดทบไม้แบบนี้นะครับ โอ้โห เอาอีกแล้วเริ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราต้องเตรียมไม้ 3 กันไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ โอ้โห ขึ้นยาวเขียวใหญ่เลยเชียวนะครับ เดี๋ยวเราต้องเตรียมไม้ที่ 3 กันไว้นะครับ เพราะว่ามันยังขึ้นมากันอยู่นะ เราเทรดไป 2 ไม้มันไม่ยอมลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้สุดท้ายนะครับ ในการแก้ออเดอร์ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็เปิดไม้สุดท้ายนะครับ ลงมานะครับ เปิดซื้อลงนะครับ นี่เราเทรดย้ำลงมานี่รอบที่ 3 แล้วนะครับ ก็รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของเรานะครับ ถ้ามันพุ่งทะลุแนวตรงนี้ไปนี่ผมก็ ปล่อยแล้วนะครับ ไม่ตามต่อแล้วนะครับ เพราะว่าเกินนะครับ กราฟน่าจะเปลี่ยนเทรนได้แล้วนะครับ ถ้าพุ่งขึ้นแนวนี้ไปนะครับ แต่เนี่ยหลักๆเนี่ยมันคือเทรนขาลงนะ มันก็ต้องเทลงมาลูกเทลงมานะครับ ขอแดงใหญ่ๆยาวๆเทลงมาเลยนะครับ 30 วิสุดท้าย 5 วินาทีสุดท้ายนะครับ 3 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะไปนะครับ ทั้งหมด 5 ออเดอร์นะครับ ก็ปิด job เทคนิคเทรด BB เส้นกึ่งกลางนะครับ เทรด follow trend ง่ายๆ กับเทคนิคนี้นะครับ โอเคครับ สรุปผลนะครับ ก็เทรดกันมาทั้งหมด 5 ออเดอร์นะครับ ก็บวกลบกำไรแล้วนะครับ หักขาดทุนแล้วนะครับ ก็อยู่ที่กำไร 13,203 บาทนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาเทรดแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการทำกำไรกับตลาด Binary Option เทรดสั้นทำกำไรไวนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับที่จะเอาชนะตลาดได้ 100%นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่บัญชีเทรดนะครับก็มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ